ตอนนี้ทางแบรนด์เนี่ยก็จัดโปรโมชั่นให้กับผู้ติดตามของช่องตาอ้อมนะคะ แล้วก็กับเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาอ้อมค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ อ้อมก็จะมาแปลกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะอ้อมจะมา unbox หรือว่าแกะกล่องนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องกระเป๋าของ Gaston Luga นะคะ ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนเกิดของเอ่อพี่ที่รักอ้อมเนาะ อ้อมก็เลยต้องตามหาของขวัญที่จะจัดส่งให้กับแฟนอ้อมนะคะ ซึ่งโจทย์เนี้ยก็ค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอ้อมอ่ะก็ต้องคิดดีๆ ใช้เงินดีๆ แล้วก็อ้อมอยากจะหาของขวัญที่พี่เขาจะสามารถใช้งานได้เป็นประจำทุกๆวันนะคะ แล้วก็ใช้งานได้บ่อยๆค่ะ อ้อมก็เลยคิดว่าอ้อมอยากจะซื้อเป็นกระเป๋าเป้ใส่ใส่แล็ปท็อปให้พี่เขานะคะ ซึ่งเอ่อพอดีทางแบรนด์ของ Gaston Luga เนี่ยเขาก็ได้ติดต่อทางอ้อมมานะคะ แล้วเขาก็ได้ให้อ้อมอ่ะเข้าไปเลือกกระเป๋าที่หน้าเว็บไซต์ได้เองนะคะ ซึ่งอ้อมก็เลยเลือกมาสองใบเนาะ เป็นกระเป๋าเป้ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ แล้วก็กระเป๋า accessory ใบเล็กอีกหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวยังไงอ้อมจะมา unbox หรือว่ามาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะคะสำหรับกล่องที่ทางแบรนด์ส่งมานะคะ ก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวนะ อันนี้อ้อมก็แกะไว้แล้วนะ ค่ะ แล้วก็ด้านในอ่ะ ทางแบรนด์ก็จะส่งมาแบบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าเป้หนึ่ง หนึ่งใบนะคะ แล้วก็เป็นกล่องกระเป๋าสตางค์อีกหนึ่งใบนะคะโอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวอ้อมมาแกะกระเป๋าเป้ให้ดูกันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับกระเป๋าเป้ใบนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าขนาด สิบหก นิ้วนะคะ สามารถใส่แล็ปท็อปได้ตั้งแต่ขนาด สิบเอ็ดถึงสิบหก นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ตัววัสดุเนี่ยก็ทำจากหนังวีแกนนะคะ ส่วนด้านในอ่ะทำจากเอ่อโพลีเอสเตอร์นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวด้านนอกนะคะ อ้อมเลือกเป็นกระเป๋าใบสีดำ แล้วก็มีตัวคาดสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ก็ยังสามารถตรงนี้นะคะ มีซิปสำหรับเก็บของได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนตัวปลดล็อกกระเป๋าเนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะเป็น บุผ้าให้เราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีช่องใส่แล็ปท็อป แล้วก็เป็นซิปสำหรับเก็บของได้ด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาก็บุผ้าอย่างดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ช่วยระบายอากาศให้เราได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็สายนะคะ สามารถปรับได้ตามความสูงของเราได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ยังมีหูหิ้วสามารถถือได้ด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับกระเป๋าเป้ก็มี มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อมให้ดูกระเป๋าสตางค์ค่ะ ค่ะ สำหรับกล่องกระเป๋าสตางค์นะคะ เราก็จะได้กล่องมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ กระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ ก็จะ เป็นลักษณะนี้นะคะ กระเป๋าเนี่ยสามารถใส่บัตรได้ทั้งหมดหน้าหลังนะคะ สี่ช่องนะคะ แล้วก็ตัวด้านในกระเป๋าเนี่ยก็มีช่องทั้งหมด สอง ช่องนะคะ สามารถใส่เป็นเหรียญหรือว่าเป็นธนบัตรก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นน่ะ ตรงเนี้ยก็ยังมีสายสำหรับคล้องแขนได้ด้วยนะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจต้องการ สั่งกระเป๋านะคะ ตอนนี้ทางแบรนด์เนี่ยก็จัดโปรโมชั่นให้กับ ผู้ติดตามของช่องตาอ้อมนะคะ แล้วก็กับเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจต้องการสั่งกระเป๋านะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ gastonluga นะคะ ดอทคอม ค่ะ แล้วก็พิมพ์โค้ดส่วนลดลดว่าตาอ้อมนะคะ T A A O M ค่ะ เท่านี้ก็สามารถใช้ส่วนลดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ส่วนลดนี้ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถช้อปปิ้งได้ตลอดเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะขอตัวไปแพ็คกระเป๋าส่งให้เป็นของขวัญกับพี่ก่อนนะคะ สำหรับ อี พี นี้อ้อมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ